ค่ะ
คือสิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าให้มันเป็นจุดด่างดำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรครับตอนแรก
แพ้สเตียรอยด์คือเราอยากสวยอยากใสพอเริ่ม30อ่ะมันเหี่ยวมันมีริ้วรอยไงเราก็หาครีมมาทาแต่ปรากฏว่าไอ้ครีมที่เราเจออ่ะ
อืม อืม อืม
มันใสเลยมันใสแต่ว่ามันมีสเตียรอยด์ไง
อืม อืม
พอเราหยุดใช้ปุ๊บไอ้ปัญหาก็คือทุกคนก็น่าจะรู้ถ้าเจอสเตียรอยด์มันจะเห่อแล้วมันจะเหมือนมันกดเอาไว้เงี้ยมันปะทุออกมาหมดเลย
อืม อืมคือใช้ไปกี่วันถึงรู้ว่าเราแพ้สเตียรอยด์
ก็คือตอนมันตอนเราใช้เป็นเดือนนะมันคือใสขึ้นใสขึ้นจนสวยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็โอเคกับหน้าที่เราสวยขึ้นไงเราก็เลยไม่ได้ใช้
อืม อืม คือแบบว่าใสเร็วขาวเร็ว
ใช่เดือนเดียวใสเลยจากเป็นอีดำ <laughs> ข้าวนอกนาเป็นสวยแบบปิ๊งสวยใสอย่างที่เขาเห็นกันในโฆษณา
อืม อ๋อ อื ม
หยุดปุ๊บเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงครับ
โอ้โหไอ้ที่มันเหมือนมันถูกกดเอาไว้อะมันก็ปะทุปะทุปะทุออกมา
อืม เป็นเป็นสิวเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นสิวเป็นแบบสิวหัวสิวทับหัวสิวหัวสิวเลยอะบีบออกมานี่คือแบบ
อ๋อ
มันกินเนื้อเข้าไปคือนั่นคืออาการแพ้รุนแรง มันแพ้หมดแม้กระทั่งสบู่อาบน้ำเด็กอะพี่
อืม อืม
มันยังขึ้นเลยมันแพ้
คือสบู่เด็กนี่เรียกว่ามันอ่อนโยนแล้ว
อ่อนโยนแล้วก็ยังขึ้นคือ
อืมระยะเวลาทั้งหมดที่เป็นมาเนี่ยเริ่มจากแพ้มาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
โอ้10 กว่าปีแล้วนะพี่
10 กว่าปี
ก็เนี่ยจนได้มาเจอพี่บอสเนี่ยแหละ
ครับ
แนะนำเรื่องฟูลไว้
อืม
ก็อ่ะลองตัดสินใจว่าจะลองใช้ดูแล้วพอเราดู ingredient เนี่ยสารสกัดต่างๆเอ้ยมันน่าลองว่ะ
อืม
พอลองก็แบบนะ มันว้าวเลยแหละตั้งแต่ 3 วันอะ
เออ อืมเป็นยังไงบ้างครับ
คือบาง มันผิวที่มันแห้งมันเป็นริ้วรอยเนี่ยไอ้ตรงพวกเนี้ยใหญ่ๆเนี่ยมันดูฉ่ำขึ้นมันดูดีขึ้น
อืม ครับ อ๋อดูฉ่ำขึ้นั
ม นผิวมันเหมือนอุ้มน้ำอ่ะ
อืม
ถ้ายังบางคนเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเหรอหน้ามึงใสแล้วคือแบบอยากให้เห็นหน้าก่อนหน้านี้เดี๋ยวให้พี่บอสมาตัดมานะแต่คือแบบว่า3
อืม
วันเนี่ยเรารู้เลยถึงความแตกต่างว่าผิวที่มันโดนมันเหมือนเขาหิวน้ำอ่ะ
อืมเออ
นี่ไม่ได้รองพื้นด้วยอ่ะ
อื
ดูสิอะไรอย่างนี้
ม อืม
มันหายไปนะ
แล้วเรื่องของจุดด่างดำหรืออะไรพวกเนี้ยครับมันรู้สึกจางลงไหม
ชัดเจน จางลงอย่างชัดเจน
จางลงตั้งแต่ประมาณช่วงไหนครับ
ก็7 วันก็เริ่มรู้สึกดีนะ
อื
อย่างสิวเนี่ยสิวที่เป็นอันนี้คือใช้ตอนช่วงนู้นเนาะแล้วมันช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ใช้
มเออ ครับ อา
เหมือนของขาด <laughs> มันเลยไปกลับมาเห่อใหม่อีกเพราะว่าเราใส่แมสใส่อะไรเนี่ยสิวตรงนี้คือสิวแมสนะสิวหน้ากากใช่ไหม
เออ อา อืม อืม
แต่พอได้มาปุ๊บคืนแรกตรงเนี้ยที่บอกบอสอะ
อืม
ที่บอกพี่บอสไว้ว่าแบบเฮ้ยมันนี่คือกดแล้วมันเป็นเลือดเลยนะ
อืม
แล้วพอใช้ปุ๊บแห้ง
ในคืนเดียว
ในคืนเดียว
อื
อันนี้ยอมรับแห้งในคืนเดียวจะมาบอกว่าหายไม่ใช่แต่แห้ง
ม อืม
ซึ่งแผลคนแก่ <laughs> ที่แพ้สเตียรอยด์แบบนี้
เออๆ
ไม่มีทางที่จะแห้งภายใน1 คืน
อืม
อันนี้วันที่7แหละ
อา
มันคือมันร่อนนะ
อ๋อ
คือมันเหมือนผลัด เขาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอันนี้กล้าการันตี
อื
และยอมรับเลย
ม อืมคือเรียกว่าขนาดก้อยอะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยแพ้สเตียรอยด์
อันนี้ อืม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 
ก็ยังใช้ฟูลไวท์ได้เนาะแล้วก็ใช้แล้วได้ดีด้วย
ใช่ แนะนำ ดีแนะนำ
มันก็คือคนที่แพ้ก็ต้องน่าจะมั่นใจ
มั่นใจว่ามันใช้ได้แต่การเพราะว่าแพ้มานานจะต้องแบบมาปรึกษาพี่บอสก่อนเนาะว่าพักหน้าทำอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็คือตอนนั้นก็คือที่พักแล้วที่พี่บอสมาแนะนำว่าเอ้ยพักแบบนี้นะก้อยทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยก็ทำตามไงตาม
เออ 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 อา อา
step ปรากฏเฮ้ยมันดีจริงว่ะ
อา
เออ รักเลยรักเลย
อืม โอเคขอบคุณ